สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามมองรอบสองเนาะ มื้อที่สองแล้วกับมื้อนี้เนี่ยฝนบ่ตกมื้อนี้นะ ฝนครึ้มเลยยา เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิไปเลยลงลงลง พาพี่น้องไปเบิ่งปลา เออมาลุ้นเดี๋ยวเด้อว่ามื้อนี้สิได้บ่ได้ฮือสิไปเบิด เมื่อวานนี่ไปเบิดเมื่อวาน มองบ่ ลมมันก็บ่นักกระดอก มีหม่องนั่งอยู่บ่ล่ะ นี่หม่องนั่งบ่เปียก บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะครึ้ม ครึ้มฝนแต่ฝนบ่ตก มื้อนี้อาจจะเห็นแดดมื้อนี้ ถือเลยเด้อพี่น้องตัวหนึ่ง ไม่ได้ให้พี่น้องเบิ่งตอนยาม นี่เด้ หางแดงๆนี่เด้ อ้าวรุ่นต่อไป ยามเพิ่นก็สิจะไล่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสะเลาออกขี้ฝุ่น เพราะว่ามันเป็นฝุ่น ต้องสะเลาออก คนกลางป่าสายลุย วันนี้บ่ได้ลุยกรีดยางเด้อสองสองมือสามมือละ ย่านแต่ยางบ่ออกละยางเพิ่งกระตุ้น บ้านได้พักฝนตก ฝนตก กรีดบ่ได้ ฝนตกก็ลงหนอง นี่คือชีวิตประจำวัน แล้วก็สร้างบ้าน ยังคือแบบแบบนี้ รุ่นต่อไปพี่น้อง ว้าว หน่อยเดียว โอ้ยไฟคะแนนมันถึกว่ะ ประกันของเขาติด สองแล้วนะพี่น้องเนาะสองแล้ว พี่น้องเบิ่งเพิ่นปลาตัวใหญ่ๆเพิ่นเด้ ถือตัวใหญ่ก็ว่าสิได้บ่บ่หลุดว่าสิได้บ่หลุดบ่บ่ หางแดงๆ แต่ว่าถือนี่บ่ตายจักตัวเนาะ มาเฮามารุ่นหัวปีถือแล้วตายโลด มีแต่หางแดงพี่น้องเอ้ย แน่ <laughs> ไปแล้วมันรอฟังข่าวแต่สิเฮิง ตัวใหม่พี่น้อง ว่าเด้อว่าไปอีก มีไข่เด้อตัวนี้เด้อโอ้ย สำหรับผู้กักตัว เบิ่งอันนี้แล้วก็ บรรยากาศนี่มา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 ตกตกตก จิ้มเข้าไปยังหัน ขนาดมีรุ่นตัวน้อยก็ยังไปพี่น้องเอ้ย ย้อนตัวใหญ่จักสิบ่มีรุ่นนะมะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเลย หางแดงล้วนๆ เก่งเด้อหางแดง ใหญ่อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าใหญ่ได้ มีแต่สีแดงหางแดง นี่ตัวนี้มันไข่บ่หนักแท้ บ่ดิ้นเลยตัวนี้ ไข่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ เสียงเพิ่นห้องเพิ่นดังกอบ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  เวลามันห้องอันน้ำไหลมันห้องคือใดก็คือ กอบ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  แหน่ไข่แล้วตัวนี้ ไข่แล้วบ่มีไข่พี่น้องเอ้ย สีแดงอันนี้เขาเรียกว่าปลาตะเพียนไฟ รุ่นต่อไปพี่น้อง ว่าสิหลุดบ่ได้บ่ โอ้ คือคักเถอะวะ แม่ไข่ ส่วนมากเพิ่นอยากถืออยู่ต้นหิมนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ มองมองสุด อ๋อถิ่มสิคน เฮ้ตัวนี้ไข่ตัวนี้นะ ไข่พี่น้องเอ้ย ใครสนใจมั่ง ยกขึ้นมือดูใหญ่บ่ ว้าวสองบาทนี่พี่น้อง ส่วนมากมันอยากถืออยู่รักมันรัก มองสุดท้ายแล้วก็มอง มองมองสิ บ่ฮอดเพิ่น หน่อยตัวนี้ หน่อยน้อย ตามขนาด แปดเซน แปดเซนกับสมแปดเซนได้ เมื่อกี้นี่สิบ นี่คือแปดเซนมอง มองน้อยก็ตามขนาด รุ่นแล้วพี่น้อง มือตัวดีใหญ่ ว้าวหางแดงคือกัน แต่หางแดงใส่ใหญ่เพราะว่ามองใหญ่บ่มองสิบสองบ่ โอ้ เห็ดลายเห็ดสีเอาเลย ได้ดองบัดเดียวขวมทั้งรถกายเลย กายน้ำปึด ไม่อยากเอาให้พี่น้องเบิ่งเลยอย่ามันกายน้ำเนาะ กายลงน้ำแล้วเลย รุ่นต่อไปพี่น้อง สีเหลืองงามแต่ตัวนี้ ตัวแม่มั้ง แม่ไข่ตัวนี้ บนหลุมปุ่ม
สีมันเป็นม่วงไหมนะม่วงเก่าสี
เออนั่นแหละทางออกนะ หักอันนั้นมันออก เด้เป็นถุงออกอยู่ดิ สวยมากต้น งามมากพี่น้องงามจัง เด้ปลาเฮาก็จะประมาณนี้แหละเด้อ ให้พี่น้องเบิ่ง เต้นเด้อพี่น้อง
ใครสนใจเตียนเด้อ เป็นล่าม <laughs> มักกินเตียนล่ามให้เล่าเล่า
นี่คือหางแตนเด้อพี่น้องเด้อ หลายขนาดน้ำท่วม น้ำท่วมก็บ่ยอมแพ้ได้
มาจูเด้อที่บ้านต่างลางนะเตียนหลายใช่ไหมนี่
บ่ยอมแพ้เด้อพี่น้องท่วมทั้งนี้ก็ขึ้นเทิงเด้อบ่ยอมแพ้เด้อคือเดียวกับคนนี่เด้อคนก็อย่ายอมแพ้เด้อ
บ้านต่างลางมักกินเตียนล่ามนะมาเอาเด้อพี่พ่อแป๊ะ
คนนี่ก็บ่ต้องยอมแพ้สู้สู้สู้คือแตนนี่น้ำท่วมมันก็ยังขึ้นไปเต็กเห็ด ถือป้าบ่ ถือป้าอีกเลยได้อพี่น้อง
ออกไปได้ ออกทางใด
หลายเป็นหลายแตนนี่มีกูตอเลยว่ะ ตอนั่นก็กำลังเห็ดนี่ ตัวนี้น้ำอยากท่วมเพิ่น ขาวๆ
น้ำน้ำหั่งมักแงบักไง ออกมันนี่ได้เป็นโลสองโล
น้ำ น้ำท่วมเขาก็เฮ็ดใหม่เรื่อยๆเด้อเขาบ่ยอมแพ้เด้อ คือเฮานี่แหละสู้เลยกับโควิด
อ่า
แม่ไข่ รุ่นต่อไปพี่น้อง กับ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 
ใช้ เป็นตัวสุดท้าย ไม่ใครเป็น
ตัวสุดท้ายแล้วบ่ได้ละปลาใหญ่ หลายเถอะพี่น้องเอ้ย หลังจากยามมองแล้วแหละเฮาก็สิไปแล้วได้พี่น้องเอ้ย ไปถ่าเด้อประมาณนี้แหละ รีวิวกลางหนองให้พี่น้องดู เมื่อบ้านเราได้พี่น้องเอ้ยบ้านหามแล้วบัด หามเรือบ่ได้เอาล่อมา บ่ได้จักโตบ่ได้รุ่นปลานวลจันทร์ ได้แต่ปลาตะเพียนไฟ เด้อ จะประมาณนี้เพราะว่าเพิ่นบ่เอารถลง แต่ก่อนน่ะเอาล้อใส่มอเตอร์ไซค์ ปลาน้อยเฮาเด้ได้อยู่บ่ ปลาน้อยก็บ่ถือ ปลาน้อยก็นี่เด้อจะประมาณนี้เขารีบปลดอยู่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย